เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่งานของ History of Wu
ค่ะ
ซึ่งเราต้องบอกงี้นะว่า Wu เนี่ยเป็นคำมาจากคำที่ชื่อว่าจักรพรรดินี ดังนั้นเนี่ยเป็นเป็นเรื่องราวการดำเนินตามตำนานของจักรพรรดินีในเรื่องของความงาม นี
ออก่เสียงอีกทีพี่วู
วู
วูวูนะฮะ
วูวูที่แปลว่าจักรพรรดินีนะแต่วันนี้นะเขานี่นี่เลย
เพราะว่าเป็นภาษา จักรพรรดินีครับผม
ค่ะ
เขาเปิดตัว essence ตัวใหม่เป็นคอลเลกชันใหม่นะจันเซง
ครับ
essence นั่นเป็นแบบว่า
จานเซ็ง
ในกลุ่มของบิชอปอันหนึ่งเนี่ยนะซึ่งสามารถที่จะช่วยในเรื่องของเออผิวพรรณเนี่ยให้กระชับเต่งตึงผู้ชายก็ใช้ได้
เห็นเขาบอกว่าเป็นพืชสมุนไพรชั้นสูงด้วย
จะบอกให้ มาก อันนี้เนี่ยมันจะเป็นการเริ่มต้นเอ่อกลับไปในส่วนของเขาเรียกว่าเป็นอะไร ตำนานความงามตั้งแต่ดั้งเดิม
ของจักรพรรดิเลย
ของจักรพรรดิเลยแล้วไหม
ใช่
ใช่
เรา
ถูกต้อง
จะได้สวยแบบจักรพรรดิ
อย่างนี้
ถูก
ใช
นะฮะ
อื่ มสวยแล้วสวยอีก
สมัยแบบดั้งเดิมจักรพรรดิเขาสวยยังไง เราก็ไปเจอ
จะแบบนั้น
แบบนั้น
แต่บอกก่อนเลยเมื่อกี้ที่ผมเข้ามานี่ ไม่กล้าเดินเลย
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
หรูหราจัด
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 นี่งานข้างในยิ่งหรูหราจัดมากไปกว่านี้เลยนะจะบอกให้
ไม่กล้าเดินเลยเหรอพี่ป้อม
กลัวเดินไปชนอะไรเขาตก เพราะแต่แต่เขาจัดแบบอลังการมากครับ
ใช่
ใช่ค่ะ สวยงามมากจริงๆค่ะ
สวยงามมากนะ
ใช
ประเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเพื่อจะไปดูนะฮะการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของเขา
่ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปกันยัง
โอเคปะ
ไปครับ
ไป
อันยอง
ค่ะ 안녕하세 요
อายองอะไรเหรอเหรอโอเค
안녕 เสร็จยัง
โอเคโอ
thank you
เค thank you
เป็นจักรพรรดิจริงๆไงขนาดกล่องก็เหมือนเราอยู่ในวัง
อยากใส่เหมือนกันนะ
อ่า
แล้วก็เครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบ
กำไรของจักรพรรดิคือพรีเมียมมาก ๆ
นี่ก็คือชุดนะคะ ที่จะมากับคอลเลกชันนี้ด้วยเปล่า
อันนี้เดี๋ยวพี่ม้า จะใส่นะครับ เข้าไปในงานนะฮะ
เป็นไง
สวยอลังการครับผม
มาก
งามนะฮะ
เนี่ย อันเนี้ยเด็ดจริง อันเนี้ยเด็ด
อันนี้เหรอคะตัวก็พอปะ
นี่ cushion ดีมาก
ครับ คืออะไรพี่
cushion ดีมาก นี่ใช้แล้วนี่ไง
รอดีมากเลยเหรอที่เทคนิคความสวยของพี่มาคืออันนี้เลย
เนี่ยเออ นี่นี่นี่ cushion อันนี้ดีมาก
อุ้ย
cushion คือว่าอะไร
อุ้ย
ไอ้รองพื้นที่
แล้วตลับแป้งเขาสวยจังเลยอ่ะ
อยู่ในฟองน้ำแล้วกดอย่างเงี้ยแล้วก็มาใช้
ตลับแป้งเขาสวยจังเลยอ่ะพี่มา
งานเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยสวยงามมากค่ะ
อุ้ย เหมือนอิ่ม
อ๋อนี่อิ่มมากครับ
เหรอ
อิ่มหรือจุก
กินเยอะสิ
อิ่มด้วยจุกด้วย เพราะว่าอร่อยมาก
หรือกดไหลกดไหลย้อน
ใช่ไหม อือหือ
เอ้ยไม่ใช่ อิ่มจริง
นี่เขาให้มาดูความงามเครื่องสำอางอันแสน
ใช่อิ่ม ความงามมากแล้วขอชมอีกอันหนึงนะคะ
มากิน
การแสดงค่ะพี่ม้า การแสดงเขาแบบน่าประทับใจมากเลยค่ะ ประทับใจจริงๆ แล้วก็ชุดแบบฮองเฮาชุดอะไรของเขาจักรพรรดิ
อืม ไม่ใช่ห้องเฮา
เออชุด
จักรพรรดินี
ชุดของเขาเนี่ยจักรพรรดิจริง
ๆ ครับ
ๆ แล้วก็สวยงามมากประทับใจมากค่ะ
เออ นะ อืม
ก็ดีมีการแสดงแบบเหมือนกับเกาหลีโบราณไล่
ใช
ใช่
่
ไล่รำแล้วก็มีเครื่องระหว่างเราทานก็มีเครื่องดนตรีของเกาหลีโบราณนะ
เครื่องดนตรี เพลิดเพลินมากแล้วก็อาหารอร่อย
แล้วเครื่องสำอางเขาเป็นยังไงจ๊ะเครื่องสำอางเขาเป็นยังไง
เครื่องสำอางเขาดีมากค่ะ เนื้อดีมาก
เขามี Presentation นะ เกี่ยวกับเรื่องความความเอ่อเครื่องสำอางของเขาอะ
ใช่ พืชพันธุ์มาจากไหน
มาจากไหนอะไรยังไงประเดี๋ยวรายละเอียด คุณผู้ชมคะเราจะไปคุยกันในสตูดิโออะไปกันในสต
ค่ะ ค่ะ
ู